ก็ได้ว่าผมเห็นเขาเล่นปืนนี้กันเยอะไงผมก็เลยไม่รู้ว่ายังไงหรือว่ามันยิงแล้วมันตายเลยอะ
ปืนไหนฮะ
ไอ้ลูกซองเนี่ยแหละ
อืม กาดธรรมดาตายเลยแต่ถ้ากาด
ผมเอาไรเฟิลไปครับไอ้
ในลาว
detect เลย3เอาดิ
เหี้ย ไม่ธรรมดา
เอาผมไรเฟิลปืนไรเฟิล detection เหลือ3เอาดิ
อืมของผมเหลือหกผมเอาลูกซอง
แต่ damage มันมีอ่ะ
ผมเอาลูกซองอะเดชั่นหก
ผมเอาลูกซองไปเหมือนกันนะฮะ คอนซูเมนต์ 4
อันมันเริ่ม
โอเคพร้อม นี่เป็นครั้งแรกเลยที่เอาไรเฟิลมา
เอ้ยเดี๋ยวก่อน
stealth ไรเฟิลเก็บเสียงทุกอย่าง
เอ๊ะอันนี้มันต้องไปเอาอะไรนะของทั้งหมดหกชิ้นเลยเหรอ
ของทั้งหมดหก
ไอ้นอกจาก6ชิ้นมันมีโบนัสเพิ่มอีกอะถ้าเกิดเก็บมากกว่านั้น
เราเอาแค่ผ่านนะ อย่าโลภ
Imperial Health คีย์การ์ดเอาไว้
เออ
โอ้ขนาดไอ้
ไหนดีวะ
map เมื่อกี้ยังโลภเลย
เดี๋ยวผมซื้อไว้หน่อยแล้วกันบัตรคีย์การ์ด
ยังเอาปืนเลย
ไอ้นั่นมันเคลียร์การ์ดง่ายไง เชี่ยเขาเอาปลามาไอ้สัตว์
เขาซื้อขี่การ์ดมานะ
อ๋อ
เดี๋ยวนะ
ไอ้เหี้ยก็ว่าทำไมเขาเล่นง่ายเขาเอาปลาไกลมานี่หว่า โอ้โห
แล้วคุณแม่นพร้อมนะ
เออแม่นพอไหมล่ะ
ถ้าอัพมาก็พอได้นะ แต่ไม่ได้อัพอะ มันอยู่ของแท้งอะ
อัพมาจริงๆแต่ผมไม่แม่นไง เอาไว้โยนส่งให้เพื่อนอะ
เออผมออกไปอัพก่อนได้ไหม <laughs> อยากลองว่ะ
ต้องบอกว่าปลาไก่มันก็ประมาณหนึ่งเนี่ย
เหรอ มันไปก่อนก็ได้
มันก็สะดวกในบางด่านแล้วก็ไม่ได้อะไรในบางด่าน
อ่าเดี๋ยวผมจอดแล้ว อยากลองอยากลอง
ใน Art Gallery Job ฆ่ากาดที่เดินตรวจตา2คนในห้องน้ำ ใน stealth ด้วย
ฆ่าแล้วก็เรียกเขาลากเข้าห้องน้ำอ่ะ
ปลดล็อก EMO foregrip แล้วก็
ลากเข้าไปในห้องน้ำ
Over foregrip สำหรับปืนตระกูล CR
ได้
แบบ
คือพวกคุณเข้าไปแล้วไงเหรอ
เอาไว้ตรวจตาตรงไหนดิ
ผมแค่รู้ว่าถ้าเกิดไม่มีมันจะยากที่เหี้ย <chuckles>
ใช่ไหมพวกคุณเข้าไปแล้วปะ
ยัง
อ้าว
ตรงไหนดิ
ยังเหรอ
อันนี้คือ set up ก่อนเข้าด่านเฉย
คุณอยากได้ spy cam ไหน แบบกล้องของเราอะ
ๆตรงไหนก็ได้อะสักที่อะเพราะว่าเราก็ไม่รู้อยู่ดีว่าห้องมันอยู่ตรงไหน
ข้างหน้าตรงนั้นถ้าผมจะผิดข้างหน้าตรงนั้น
พอตรงนี้เหรอตรงนี้เหรอแล้วก็อีกที่หนึ่ง เป็น โอเค
หนักข้างหน้าตรงนี้จะมีกล่อง
มึงซื้อให้หมดเลยแม่แม่ถ้าจะขนาดเนี้ย
ซื้อหมดแล้วเนี่ย
Favor Left โอเค
หน่วยมันใช้หมดเลยเดินไป
บวก2 Favor อันนี้ไม่เอาอันนี้พอละแล้วก็
ตรงนี้มีกล้อง
Camera Access จะอยู่ตรงนี้เนี่ย
แต่หมวดนี้กล้องมันพังไม่ได้ปะ
Skyline A โอเค กล้องพังไม่ได้กล้องพังไม่ได้
อ้าว มาหาไปแล้วอะ ให้มีรถ
แย่ว่ะ
ผมขอรถนี่ได้ไหม
รอก่อน
อยากรู้เหมือนกันนะฮะ
ทำไมตัวเขาสูงจังวะ
ก็แย่ละ
ไอ้คุณที่
อ้าว
มึงปากปุ๊บไอ้ถ้ากระจกร้าวกาดก็เห็นดิว่ากระจกมันร้าวอ่ะ
นี่
ว่า เดี๋ยวนะเดี๋ยวเรานะเรากาดเดี๋ยวถ้ามันมีกาดเดินมา
ไม่เป็นไรนะตอนนี้ยัง <laughs> เพื่อนเรายังเป็นไอ้ดุดอยู่เลยนะ
มันไม่เดินนะ
เนี่ยมันกาดคนเนี้ยถ้ากาดคนนี้เห็นนี่นะ
เราควรฆ่ากาดตัวนี้เว้ยเห็นเขาเล่นนะ
เห็นก็คือเห็นเนี่ย
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เดี๋ยวรอก่อนเขาหันไปนู่นเดี๋ยว ผมอยากรู้เขาจะเห็นไหม
กูอยากเก็บหอกตัวเองมากกว่า เก็บได้ไหมเนี่ยอ๋อเก็บได้
เขาแค่อยากลอง
อ๋อ
เห็นไหม
น่ะ
กว่ากาจะเห็น
เห็นไหม เห็นไหมเขาเห็นเห็นไหม
กว่ากาจะเห็น
เห็นไหม
กว่ากาจะเห็นนี่อ่ะ
เนี่ยไอ้เหี้ยโซนน่ะโซนน่ะเราโซนน่ะ
easy อะเถอะรีสิรออะไรอะ
เห็นไหมเขาเห็นรีสีรอเฮียเลย
มาถึงแล้วโอ้สุดยอดเลยรีบวิ่งใส่เลยฮะพร้อมกับกด3
เหี้ยมัน ผมต้องเข้าตรงนี้อ่ะผมอยากเข้าตรงนี้มากเลย
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ
เปิดอ่ะคลิกไปแล้วกัน
อย่า
เห็นไหมเห็นไหมเออเอายิงโหให้ดูเนี่ย
เขาทำอะไรตรงนั้นน่ะเขาทำอะไรกัน
พอดีมันมีการเปิดประตูสวนมา
มาเจอกาดเดินมา โอเคได้กี่การ
เฮ้ยถ้าคุณฆ่าคนหนึ่งคุณได้ achievement นะ ถ้าฆ่าสองคน ต้องล่อไหมคนหนึ่ง
ผมกะไว้แล้วว่ามันต้องมีคนมาเปิดประตูผมเลยเล็งรอไว้แล้ว
<laughs>
<chuckles>
ผมก็รู้อยู่แล้วว่าพี่เจเขาเล็งรอนะผมก็
ผม
กาดมาดิ
เลยเปิดประตูนะล็อกพิกนะ
กาดมา
ขอคนนี้ขอคนนี้มาขอคนนี้มาล่อเดี๋ยวล่อกัน
ผมจะหน้าโผคมๆ
รอดิรอดิ
เข้าห้องน้ำมาเพื่อนมา
เออ
ผมหาห้อง security อะ
มาแอป
เนี่ยเออเนี่ยรอได้
เนี่ย
เรียบร้อย
ตอบหน่อยฮะ
Security อยู่หอไหนวะไม่รู้
เอ๊ะ ผมได้ achievement อะไรไม่รู้อะเมื่อกี้
หอ A
ก็
ได้ achievement
ข้ามผมห้องมัน
achievement เขาล่อกาดมากินในห้องน้ำไง
ฆ่าการในห้องน้ำสองคนใน
ใช่
stealth อะทุกคนได้กันหมดไหม
ได้
ได้ได้ได้
ได้โอเคงั้นก็เคลียร์แล้ว
งั้นเราฆ่าอีกสัก3 คนนะ
จบ
เราฆ่ากันอีกสัก3คนไหมเอาไหม
ทีเนี้ยผมว่าพี่เจต้องลงไป
โควต้า
เพราะว่าผมว่าโซโล่คนเดียวง่ายเปล่าเพราะว่าข้างบนจะได้ช่วยกัน
หาให้กูลอง
mark การ์ดได้
แต่กูไม่มีคีย์การ์ดนะ
ต้องเหยียบให้โดนแท่นอะ
ถ้าลงพื้นไม้คือแตกอะแค่นั้นแหละ
นั่นแหละก็มีแค่นั้น
อยู่นี่เองนะ
เออ
อันเนี้ย
โอเคเยี่ยมเลย
โอ้ยแตก
เรียบร้อยแตก
เนี่ยคุณไม่เสียนะ
ก็ไม่เสียเนี่ย
พี่เจฮะผมว่ากาดกำลังจะเดินเข้ามาเอามา
ฮะ
โอเค
ยัง
โอเคฮะ
โอเค
อยู่นู่นอยู่
นี่
เอ้ยพี่เจ
นู่น
มาฝั่งนี้แล้วให้ไปแล้วมาตรงนี้แล้ว วิ่งมาเลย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  เฮ้ย เสียบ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 การ์ดสิวะเสียบการ์ดมึงมีการ์ด
กาด เสพคีย์การ์ดสิเฮ้ย
ทีนี้เสียบคีย์การ์ด
มีคนที่นี้
เอ้ยเดี๋ยว
Placing drill เฉยเขาจะวาง ดิวอ่ะ
โอ้ย
กดผิดกดผิด
โอ้พระเจ้าช่วย
<coughs>
คุณลงมาเลย
ไม่
ลงมาผมมา
ฮะ ลงหมดเนี่ยนะ
ลงมาเลย
ไม่จริงดิ
เดี๋ยวอยากจะช่วย mark การล่ะ ช่วย mark การ์ดข้างบน
มาห้องต้มก็ได้ แต่ถ้าคุณกระโดดลงมาแล้วลงไม่เออลงอย่างนั้นแหละ
มุมตรงมุมเออใช่ เดี๋ยวพี่ช่วยแล้วกันถ้าเพราะงั้นเราต้องการอยู่คนเดียวเราต้องการคนช่วยมาคนหนึ่ง
เราก็แค่เก็บภาพให้หมดเลยปะ
ระวังนะ
พี่เน่
เราเหลือโค
ระวังนะ
ข้างหลัง
วต้าเท่าไหร่โควต้าหนึ่งนะ
ผมเล็งให้
<chuckles> วิ่งเล่นสนุกดีนะ
ภาพมันอยู่ห้องนู้นนะมันไม่มีห้องนี้เลยมันอยู่ห้องนู้นน่ะ นู่นน่ะ
อันนี้คือที่ ภาพที่พี่เจไปเจอมาใช่ไหม
อะไรที่ไปโดมามีสองอันมั้ง
แล้วผมจะเอาออกมายังไงวะเนี่ย
mark ให้อยู่ mark ให้อยู่ระวังเลเซอร์นะ คุณอ้อมไปฝั่งนู้นไม่ได้
ไอ้เหี้ย อ๋อ
โอ้ยเขาเห็นข้างหลังอาร์ต
โควต้าหมดแล้ววะไม่ทันแล้ววะอีกตัวหนึ่งมา
แล้วมันไปไม่ได้ด้วย เฮ้ยได้นี่หว่าเฮ้ยได้ด้วย
ฮะ จบ จบแล้วจบแล้ว
อ๋อมัน delay มัน delay
แต่ผมไม่สามารถแบกกระเป๋าน่ะไม่ได้ไม่ได้
ไอ้เหี้ยแม่งยิงเลย
GG เนี่ยต้องให้อาร์ตมาประสบการณ์แบบนี้จะได้รู้ว่าเออเจอยี่เป็นไง
อืม
ว่าผมไม่รู้อะไรเลยแล้วผมก็ไม่รู้สึกอะไรเลย
ก็ถือว่านั่นนะไม่อะไรมาก
แต่เขาต้องไปช่วยด้วย
มันก็แค่
ไม่งั้นจะได้จบไวๆ
มันก็แค่พลาดอะ <coughs>
จะได้เวลาผมสิงแล้วเย้
จ๊ะเอ๋
ไอ้คนเนี้ยโอ้ชิบหายแล้ว เออเขาต้องเห็นช่วยไม่ได้
เฮ้ย
โทษทีว่าจำ pattern การไม่ได้คิดว่ามันจะเดินกลับไปนู่น
ไม่เป็นไรไม่มีคนรักให้เขาเลย
ทำไมอาร์ตรีเกาะช้าจังวะ
ผมเป็นใครไม่รู้ต้องสงสัย
ปัญหาคือผมไปฝั่งนู้นไม่ได้นะ ผมไปฝั่งนู้นไม่ได้
อ๋อฮะจะพยายามผมก็ไปฝั่งคุณไม่ได้เหมือนกัน
ปัญหาคือมีการ์ดอยู่ข้างๆคุณนะ
นั่นแหละ
เนี่ย
อยู่ข้างหน้าเนี่ย
หนึ่งภาพ
เราก็แค่ขโมยภาพอย่างเดียวแล้วปะตอน
ฮัลโหล
ใช่ครับ
นี้
ขโมยความอยู่
ก็มันไม่ได้ยากแบบอะไรแบบ
ผมลอง
โอเคเจอละ
ว่าแต่เราลงกันมาหมดเลยเหรอ
ยุ่งยาก
โอ้ชิต
<chuckles>
มันไม่ได้ยุ่งยากแต่มัน กาดมันเยอะมันเยอะแยะไปหน่อย
อ่ะรูปแรก
อ่ะเอามาไว้ตรงนี้นะ
ต้องไว้ตรงนั้นก่อนนี้แล้ว
ผมไปฝั่งนู้นไม่ได้มีเลเซอร์
โอ้โห กูหนีไม่ได้ดิ
กี่คนแล้ววะเนี่ย คนที่สามแล้ว
สามคนนะ
3
เออเดี๋ยวผมเสียสละอยู่ที่นี่ก็ได้นะพวกคุณวิ่งกันไปเลย
เอ้ยเอ้ยเอ้ยหน้าประตูหน้าประตู
ปัญหาคือผมแบกอยู่ไงผมแบกไอ้พวกศพนี่ผมขยับ ไวไม่ได้
คุณหาที่ทิ้งไม่ได้หรอวะ
มันก็ได้แต่ว่ามันจะเสี่ยงเกินไปครับมันนั้น
<chuckles> แล้วคุณจะบอกว่าก็ได้ทำไมวะบอกก็บอกไปว่าก็เสี่ยงก็พอแล้ววะ
มีสามคนตรงนี้เลย
<chuckles>
อ๋อกูขึ้นไปข้างบนไม่ได้
แหม
มันก็ต้องไปทางหน้าประตูหน้าอย่างเดียว
ใช่ครับ
ใช่เราต้องไปทำประตูหน้าต้องเล็งตอนจังหวะกาดอะรอดออกมาละไป
เออไปก็ได้
โอเคกูอ้อมแล้ว
เออกูทำไมกูไม่
เอ้ยอย่าลืมรูปนะอย่าลืมรูปนะอาร์ต
กูไม่เอารูปมาวะ
อ๋อเห็นแล้วก็จะเห็นแล้วว่าอ๋อเห็นด้วยเห็นศพด้วย
เห็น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 
เย้
เย้ คราวนี้ไม่ใช่เรา เป็นใครกันนะ
ลอง ECM อัดหน้าแม่ม
ก็ยังเพจเจอไม่หมดเพจเจอไม่หมด คนเลย
หมดแล้วอะตอนเนี้ย
ยังไม่หมดแหละ
ยังมันยัง3-4อยู่
ฮะแล้วใครไป feedback อะ
อาร์ตไป feedback
โอ้
อ้าว
เย่
คุณ วางวางแล้ว feedback กันโอเคคุยเข้าหลังคุยสิว่าใครจะวาง
เหี้ยเลย เหี้ย
ลงตรงนี้ดิลงเนี้ย ลงกากบาทเนี่ย
มาลง มาลงตรงห้องนี้สิครับเนี่ยไอ้ลงตรง
ลงตรงกากบาทเนี่ยมุมเนี่ย
ฝั่งห้องน้ำมีใครไปดูยังฮะ
แล้วคุณลงไปยังไม่ได้บอกให้ลง
โอ้โห
เอ้า
เลย
กล้องตัวจับ
โอ้ เย่
สวัสดีจ้ามี
GG
กูไม่ได้แฮกกล้องไอ้เหี้ย
คนนะเนี่ย
ยังไม่ได้บอกให้อาร์ตลงไปเลยบอกเฮ้ยใจเย็นอย่าพึ่ง
ไม่เป็น
ลงไปแล้ว
ผมเห็นอาร์ตลงไปผมก็เลยโดดตามไปเลยนะ
ไอ้เหี้ยกูเห็นว่ากูก็เห็นมีกาคนหนึ่งอยู่ตรงนั้นพอดีปุ๊บ
ที่
ไม่ทันแล้ว
รู้เรื่อง
เฮ้ยผมซื้อให้แล้ว
Hot damn
เรียบร้อย
เย่ทั้งวันอะ
ทั้งวันค่ะ3
ทั้งวันอะ
วัน 3 คืนนะ
เย่ทั้งวันอะ
อารมณ์เหมือนเล่นเมอร์กี้อะเล่นเมอร์กี้ครั้งแรกก็เงี้ย
คุณแม่ไม่เป็นไร
เออ อย่างน้อยผมก็ไม่มุดท่อนะ ยัง โอ้โห
Not sud man not sud
ถ้าบอกไอ้ตอนเล่นเมื่อกี้เราก็พลาดไปบ่อยเหมือนกันนะ
เออพี่เจ๋
พลาดบ่อยพี่ก็พลาดเหมือนกัน
ก็ปกติ
แต่เราอาจจะเป็นพี่เนมากกว่า <laughs> โทษนะ
ขึ้นพินนี่ฮะเอ้ยประตูห้องน้ำเปิดสนใจป่ะเพื่อน
ก็เข้าประตูหน้าเดี๋ยวรออะไร ทำไมต้องเข้าประตูหลังเลย
นะ
เพราะเราผมต้องไปเอาคีย์การ์ดไง
ห้องน้ำก็เข้าจากข้างหน้าได้
เออ โอเคเฟดลงได้นะ
ไม่ใช่ผม
เอ
อ่าเรียบร้อยกูไม่อยู่นี่
กล้องไอ้เหี้ย
เย้
อ๋อ
แตกกูทำอะไรไม่ได้
เอ
ยัง
ไม่ใช่ผมแล้วไม่ใช่ผมเหมือนกัน
พี่เจ๋
หัวมันอยู่ในนี้ไม่ใช่เหรอทำไมมันไอ้นี่ไม่ได้วะ
พี่เจงงเลย
ซื้อของกัน ซื้อของกันมา
ไม่ต้องบอกว่าหัวมันอยู่ในโต๊ะเว้ย อ้าพลาดไอ้เหี้ย
อ่ะนี่
ติดขอบ ไม่เป็นไรพี่พีลงมาช่วยผมหน่อยฮะ
โอ้
แล้วคุณก็จะ
ผมว่าผมลงไปตายอะมา
เออ
ฉันไปด้วยคนก็ได้
ไปได้เวลาเราลงมาด้วยกันดีกว่า
เอ้า เบีย
เออว่า
อ้าวมันลงไอ้ตรงนั้นได้นี่หว่าเอรูปป้อนแบบไม่เจ็บด้วย
ก็ใช่ไงก็
อ๋อสเปซ
กูกูก็ได้ กูก็ได้บทเรียนมาครั้งหนึ่งแล้วอะคุณก็เห็นอยู่ไอ้เหี้ย
เออ โอเคโอเค
ลง
อ่ะ
แสดงว่ามีคน
อาร์ตมาช่วยมาร์คตรงที่นะครับผม เออ
ปลาออกมาเลยก็ได้ถ้าปลาได้
ปาได้เหรอ
ปลาได้ถ้าอัพปลามานะ
ถึงเหรอ
เนี่ยมันปลามาถึงตรงนี้เลยเนี่ยตอนนี้ผมยืนเนี่ย
ก็บอกว่าคุณเห็นคนปาคนเขา
โอเค
ถ้าอัพปลา
ปาได้แต่คุณไม่รู้วิธีปาให้มันถึง
ตรงนี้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 
มันก็บอกยากเลย
ก็แย่ละ
ผม
มันไม่ถึงอ่ะ
ต้องลงไป
เดี๋ยวมันไปค้างฟ้าไอ้เหี้ย
เนี่ยไม่ถึงแต่กาก็มองไม่เห็นด้วยกาก็ผมก็มองไม่เห็นเหมือนกัน
แต่คุณก็ต้องไป
ไม่ถึง
คือคุณเห็นว่ามันมีคนทำได้เว้ยแต่ใช่ว่าพวกเราจะทำได้เว้ย
เออมันไม่ถึงมันไม่ถึง อย่า เล่นอะไรบ้าๆเลยเดี๋ยวกาดมาจริงต้องบอกฝั่งนี้เฮี้ยมากอะต้องฆ่าข้างหน้าใช่ไหม
มา มาวะต้องเก็บอ่ะ
ห้องกล้องเรียบร้อยแล้ว
ไม่เป็นไร
กูจะปาให้ออกไปกาดที่โง่
ครับ
เคไอห้อง A หมดละ ธง A หมดละ มันไม่ได้ เนี่ยกาดมาเนี่ยไม่ได้มันเข้าไม่ได้
ได้ โอ้โหข้างหน้ากูกาดสี่ตัวเฮีย
ไม่มาวะ เนี่ย
ห้องนี้ไม่มีมั้ง
กูก็ปาทั้งวันเลย
มันทะลุไม่ได้ เห็นไหมมันคุณถึงคุณจะโดดปลามันก็ไม่ถึงหรอก
เออ ยอม เออยอมเถอะเหี้ย
เนี่ยเห็นไหมไม่ได้มันไม่ได้
มันถึงแล้วมันเลยด้วยซ้ำเว้ย
โอ้ยเจ๊เกือบ
คุณต้องดู คุณต้องดูแพทด้วยฮะ
เอ้า
เกือบเฮีย
ที่คุณอาจจะเป็น
ลืมอ่าน
เกือบแล้ว
แพทเก่าก็ได้
ลืมอ่านไลน์กลุ่มเหรอ
โอ้ยเฮียห้องนี้กาดสามตัวเดิน
เกือบแล้ว
มีการ์ดเนี่ย
เข้ามา
เกือบแล้วเอ๊ะ
เห็นเปล่า
ใช่นี่
กูปาเล่นอยู่เห็นเปล่า
ผมว่าต้องฆ่าข้างหน้าทิ้งว่ะ
เล่นมันตัวเนี้ยเล่นมันเล่นมัน
ไม
หน้านี่หน้านู่น
่
หน้านู้นเยอะนะ
วิธีเดียวอ่ะคือต้อง
ค่า
หน้า
ฆ่า
ข้างหน้า
นู้นเยอะนะ
เออค่าข้างหน้าเพราะว่ามันยืนคามันไม่มีเฟสเดิน
แต่ต้องฆ่าคนหนึ่งทิ้งก่อนต้องฆ่าไอ้เดี๋ยวรอให้ไอ้คนนี้ไปก่อน
โอเคมันไปแล้ว
มีเดินมาโซน A
ต้องเล่นว่ะโอ้ 3ตัวเลยวะมันมี 3 ตัว
มีเดินมา ห้อง A มีเดินมาห้อง A
วันนี้แม่งหายไปแล้ว
เฮ้ยไปอ่ะกาดหมดยัง
ไปแล้วไปแล้วลงลงลง
เล่นมันเล่นมันเล่น
เร็วเร็วเลยโยนโยนมาถึงไหม
มันมาหนึ่งคนมาหนึ่งคนเอ๊ะ
โอ้ชิตที่มา
มาป่ะ
มีการ์ดอ่ะพี่ระวังการ์ดนะระวังการ์ด
มันมาตรงนี้หนึ่งคน
มันกำลังเดินกลับไปห้องนั้นเนาะ
โอ้ยก็เห็นว่ะ
เฮ้ย ไหนๆก็มาแล้วเฮียลองหน่อยแล้วกัน
ต้องเล่น
ที่ไหนฮะ
สามารถวาง ECM ช่วยได้
โยนขึ้นมา
ฮัลโหล
ฮึบ
ฮัลโหลฮัลโหลอะไร
ย่า
เฮ้ยเอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยถึงโอเค
ได้ว่ะ <laughs> ได้ว่ะ
โอเค
ไหนก็ต้องฆ่าข้างหน้าวะ
ตัวเลยวะ
โอเค
ได้ว่ะ
ไปอีกตัว ไปอีกตัวเลยวะ
ผู้ลินมันโยนขึ้นกระจกได้
โอเคโอเค
พี่พีฮะ
ไม่แต่มันไอช่องนั้นมันไม่ได้ไงเข้าใจปะ
เฮ้ยเฮีย
พี่พี โอ้
ไอ้เฮีย
ไม่กูหมายถึงว่าบางมันใช้อันนี้ได้นะ
ใจเย็นนะจ๊ะ
หมดแล้ววะ
โอ้หมดทุกอย่างแล้วหมดทุกอย่างไม่เหลือแล้ว
โควต้าหมดแล้วล่ะ
โอ้ย
ก็บอกไงเราได้คุณพลาดเราก็เลยทำเป็น
นี่ไง
ทดลอง
โอ้โหมึงอยู่ตรงนี้ด้วยอยู่ตรงนี้ด้วยโอ้โหเอาไงดีเอาไงดีใช่ไหม
เฮ้
มันไม่เห็นมันไม่เห็นมันยังไม่เห็นยังไม่เห็นโอเคโอเคยังไม่เห็นยังไม่เห็นโอเค
พี่เนี่ยฮะมารับลูก
มันอยู่ไหนวะเนี่ย
มารับลูกตรงนี้ไหม มันหัวเนี่ย จะปาเข้ามา
โอ้
ข้างบนข้างบนขึ้นหลังคา
โห โอ้เพียบเลยโอ้โอ้นึงเดินโอ้โอ้โอ้ที่หมายอ่ะ
แต่ใครทิ้งรูปไปตรงนี้
ไม่เห็นด้วยเขาไม่เห็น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  เขาไม่เห็นเขาไม่เห็นโอเคผมรีบไปแล้วไม่อยู่แล้ว
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว ใครทิ้งรูปไปวะ
ระวังนะมันจะมีกาข้างนอกเดินมาแล้วโอ้โอ้ เดี๋ยวผมเอาศพมาทิ้งข้างนอกกัน ฟากแมน
เด็กชาบู
เราต้องเก็บกี่รูปนะ
เออ
<coughs>
หกรูป
หกลูก
หก
หกรูป
ก็กูส่งไปสองแล้วอะ
กูไม่ป่าแล้วกูวิ่งออกข้างหน้าเนี่ยแหละไอ้สัตว์ ไม่
ทางตอนนี้ทางที่สะดวกที่สุดน่าจะเป็นทางข้างหน้านะแต่ก็มีการ์ดอยู่ดี
ไอ้เหี้ยกาดมันเดินมาที่มาแล้วศพ โอ้
อะของ
โอ้อยู่นี่ด้วยโอ้โอ้โอ้เก็บ horror เก็บ horror ให้ดู
ห้องสิ <chuckles> ทิ้งใครเขาสั่งใครสอนมึงทิ้งศพอย่างงี้วะ
แล้วเหลือโควต้าโอ้ไม่มีแล้วไอ้เหี้ยหมดแล้ว
หมดแล้วหมดโควต้าแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เนี่ย ซ่อนศพที่แท้ทรู
เฮ้ยไก่อยู่ข้างหน้าไก่อยู่นั่นนี่คนนี้
พอ E
ไก่อยู่ข้างหน้า
มันฆ่ามัน
A ไม่เห็น
ใจเย็นใจเย็นเดี๋ยว เอาศพมาซ่อนไว้ที่
พอ E
โอ้ยเฮียเฮียเฮีย
ไกลๆก่อน
พอ E
ระวังข้างหลังนะพี่นี่
เนี่ยกูแอบในพุ่มไม้เลย
เฮ้ยคุณซ่อนอย่างนี้จะดีเหรอ
เอ้า
โอ้ shit ลาก่อน
จบแล้ว
<laughs> อันนี้ไม่เกี่ยวกับผมแล้ว
อันนี้ไม่เกี่ยวอันนี้ไม่เกี่ยวอันนี้เห็น
ต้องบอกว่า ตะกี้ มันติด เมาส์มันไม่เลื่อนเว้ย
มองไม่เลื่อน
แล้วมันก็เลยหันไม่ได้
มองไม่เลื่อนนะ
พี่เจ แต่เราก็บอกแต่ว่าเก็บจากข้างหน้าดีที่สุดนะแต่มันจะเก็บยากเลย
อย่างฮาเลย
จะเก็บยากไงเพราะว่ามีคนเดิน
เรารีไปแล้วกี่รอบนะ เกินห้าแล้ว
อันนี้พี่เจซื้อเพราะพี่เจพลาด
เปิดมาเก็บตรงข้างหน้าแล้วกันเนี่ยไม่ไหวแล้วไม่สนใจแล้ว
ถ้าเกิดกูยิงรถตรงนี้
เฮ้ย
ฮะ
เอา
ยิงเอ้ยยิงเอ้ย
คุณยิงโดนกระจกไง <chuckles> ยิง
ไม่ได้โดนกระจกเว้ย
ยิงล็อกสิไม่ใช่กระจก
มันไปโดนกระจกนะประตูไงเขาเลย alert
ไม่ได้เดินมาป่ะตอนนั้นน่ะ
เดี๋ยวมันก็เดินมา
ผมกังวลเนี่ยว่าเขาจะเห็นเนี่ยเขาจะเห็นเขาจะเดินมานั่นไงเห็นไหมแล้วเขาจะเห็นไอ้กระจกที่พี่เนยิงพลาดอ่ะ
ผมยิงเองนะ
ไม่ใช่กู กูไม่ได้ยิงกระจก
ผมยิง
แล้วใครยิง
ผมยิงเอง
<chuckles> น่ะ แค่นั้นแหละ
อ๋อ
ทำผิดก็
พี่เจข้างหลัง
รับไป อีกมีอีก <chuckles> เก็บจนหมดอะกูว่า
เฮ้ย เสียงดังจัง
เวรข้างหน้าเก็บจนหมดอะ
อืมเจ็บจะไม่มีมาเดินอะไรเงี้ย โอ้หมดละโควต้า
ไม่เป็นไรผมไม่ตอบเพจเจอเหลือไปอันหนึ่ง
เหรอ
ไอ้เหี้ย
โอ้โห
เอา
<chuckles>
ถ้างั้นก็
ถ้างั้นก็ GG
กับพี่เจแล้วล่ะ
เจเหี้ยอะไร
ผมนี่แหละ
<chuckles> พี่เจอยู่ฮ่องกง
โอเคอาเตรียมซื้อได้เลย
มันเห็นตรงนั้น มัน
พี่เจทำเหี้ยอะไรผิด
ผมซื้อไปแล้วเมื่อกี้อะไร
คุณเพราะคุณพลาดเอ้ยคุณพลาดช็อตสุดท้าย
ใช่ฮะเพราะว่าพวกผมเก็บงานได้นะ
ผมก็เก็บงานได้อยู่อะ
ผมเหมือน
เมื่อกี้ไม่พลาดนะแบบ
เมื่อกี้คุณไม่ตอบเพจเจอร์นี่คุณสารภาพมาแล้วอะ
ฮะอะไรกลัว
มันเลิศก่อนเว้ยไม่มีอะไร
อันก่อนแต่รอบเนี้ย มันเริ่มจากไอ้นี่เว้ยเริ่มจากคนยิงประตูกระจกพลาดเลยเสียเพจเจอร์อีกหนึ่งอัน
เออ สองอันดิต้องบอกว่าสองอัน
สอง เฮ้ยเลย
น่าเดี๋ยวผม
เก็บ
อยาก
ไปเปิดประตูหน้าเองอะ
จนหมดอะ นะยิงใหม่ยิงให้ถูก
เออ ถ้าใช้ปืนโง่ๆยิงเถอะไอ้สัส
ทำไมคุณยังจะยิงอีกเหรอ
ผมอยากยิงอ่ะ
นี่ไงผมยิงก็ไม่เห็นเป็นไรเลยลูกซองเหมือนกันเนี่ย
จะได้เฟลเนี่ย เฮ้ย
ล็อกได้ทำไมไม่พลิกล็อก
เอ๊ะ เอ๊ะ
ทำไมเขาก้มวะ
หลบอะไรอะก้มอะไรอะทำอะไรอะ
ไม่รู้
อา
อ๋ออ๋ออ๋อ
ฮะ ฮะฮะ
กาดก้มไว้เฮียมูฟ
กราบบอก
มีตีนบ่
เมนต์ใหม่
เราเล่นมันไหมโอ้โฮเยอะเลยครับ
ไม่ได้พี่มาให้อยู่
ไม่เล่น กวนตีนบ่เราอะ ไม่เดินออกมานอกลานนะ
ไม่ เดินอยู่ข้างหน้าเนี่ย
อ๋อ นี่ก็ต้องเล่นการ์ดไอ้ตัวข้างหน้ามันแบบ ยังไงไม่ได้มันต้องเล่น
เกลตี้อยู่ฮอไหนวะฮอเอ
ไหนก็ต้องเล่นแต่ว่าต้องรอจังหวะที่ดีที่สุดอะดีที่สุด
ใช่ไหม
อ่า
มากมากเลยที่จะฆ่า
เย่เย่หมายถึงอะไรอ่ะหมายถึงที่กูหยิบรูปออกมาแล้วนะ
หมายถึงการ์ดตัวข้างหน้าไม่รู้
ของงานที่เหลือนะ
หนึ่งรูป
เดินเข้ามาแล้ว
งานไวนะ
มีอีกตัวเดินมาไหม
งานไวเนี่ย
อีกคนนึงไม่เห็นอีกคนนึงยังไม่ออกมาแต่คนนี้เดินกลับไปแล้วงั้นคนนี้ก็วางอะ
ยังไงฮะเล่นเลยไหม
เออเล่นเลยลง โป๊ะเลยโป๊ะแตกๆโอ้โหไอ้นี่เดินกลับพอดีด้วยเดี๋ยว
ไอ
เห็นบ่
เล่นเลย
โอเคต่อเพจเจอร์อยู่ต่อเพจเจอร์อยู่
เล่นสองเหรองั้นก็ดี โอ้แต่
ทำไงอะไม่ตอบเหรอ
ก็คิดซะว่าฝั่งด้านนี้ก็คนเดินก็โล่งขึ้นแล้วกันเมื่อ
โอ้ that's fine man
การ์ดแล้วก็
กี้โยนขอบแมปเลย
วง
โอ้ย
จะทำแล้วก็ทำไม่ตอนแรกปะ ห้องกล้องใช่ไหมตอนนั้นไม่ใช่
ตรงนี้มีเลเซอร์
ต้องวาง
เดี๋ยวผมขึ้นไปดูรูปภาพครับ
ตรงนี้ไม่มีใช่ปะไม่มีโอเค
ขอมาร์คห้องรูปภาพก่อน
ไอ้เหี้ยตรงนี้มีรูปสามรูปเลย
ตรงไหน
ตรงในห้องข้างๆไอ้ติดกับห้องน้ำอ่ะ
อ๋อ ตรงนี้เหรอ
เป็นยังไงนะไอทีห้องน้ำ
แต่มันเป็นห้องเลเซอร์ด้วยไงก็คือมีสามรูปแล้วก็โดดล็อกอยู่งั้นอ่ะ
อ๋อไปเอาไป
พวกคุณต้องไปโดดโดดไปที่อื่น <coughs>
แล้วคือต้องเดินวนเอาว่างั้น
ไม่เป็นไรนะผมจะเดี๋ยวผมก็เก็บครบนะ
พอเอมีหนึ่งรูปหน้าห้องห้องกล้องเลย
ไม่เป็นไรอะวันนี้ผม
มีคนจะเดินมามีคนจะเดินมาหน้าล็อบบี้
อ่ะหนึ่งคนหนึ่งคน
หนึ่งคนเดินมาหน้าล็อบบี้ โอ้ชอบคนนั้น
ร้อยสามรูปครบในหนึ่งห้อง
โอเค
หมดแล้วด้วยฝั่งนี้เพราะว่าติดเลเซอร์ ที่เหลือคือต้องไปโดดลงอีกฝั่ง
มีคนอยู่หน้าล็อบบี้คนหนึ่ง
เออมีใครสนใจมารับรูปจากผมไหมบนหลังคา
พี่เจอยู่ ผมอยู่เนี่ยผมอยู่เนี่ยผมอยู่ข้างบน
ใครใครใครอยากลองก็เล่นท่าได้นะแต่ทำได้จริงนะ กด F รัวๆไปเลยฮะตอนเขาโยนมา
โอ้มีคนเข้ามาตรงนี้
ไม่ถึง
เข้ามาปะเข้ามาปะ
ไม่ถึงว่ะ
มันโยนรูปขึ้นหน้าต่างไอ้ยขึ้นไปบนหลังคาได้
เขาเดินเข้ามาระวังระวังพี่เนระวัง
เออ
โอเค
โอ้
Achievement เรา
ห้าแล้วอ่ะ
หลักกลางอากาศเนี่ย
แล้วเหลือรูปสุดท้ายปะ
รูปสุดท้ายแล้ว
รูปสุดท้าย
อ่ะถ้างั้นก็ยืนรอเลย
Achievement รับของกลางอากาศนะฮะ
easy
easy ว่ะโอ้ easy ว่ะ
เนี่ยมันปัญหาคือการ์ดตรงหน้านะแม่งแบบโอ้โหยัวเยี้ยชิบหาย
ต้องบอกว่าถ้าไม่มีการ์ดตรงหน้าแม่งด่านนี้มันก็ง่ายสิวะ
ก็ใช่ครับ เราก็เลยต้อง
เพราะการ์ดแม่งอย่างมากมันก็เดินวน
เราก็เลยต้องส่งเขาไปอยู่กับ
เวียนว่ายเวียนวน
อยู่ฮอซีหนึ่งรูปอะ หรือมากกว่านั้นเนี่ยถ้าคนอยู่ข้างบน ในกล้องเห็นแค่หนึ่งอัน
อืม เราแค่รูเดียวก็พอแล้วมั้งหรือเปล่า
มีการสองคน
มันน่าจะเป็นห้องที่ลึกที่สุดแล้วเพราะว่าโดนเลเซอร์บังทั้ง
ครบแล้วน่ะ ครบแล้วน่ะเขาออกมาแล้ว เขาออกมาแล้วน่ะ
สามคนเลยวะ
เขาเอาออกมาแล้วนะพี่เจ
ออกมาเฮีย
โอเค
อืม
เดี๋ยวให้กูต้องออกไปข้างนอกเลยนะ
ใช่
ใช่ฮะเดี๋ยวผมมา
ก็เดินเดินดู
กาข้างหน้าเรียบร้อยแล้วปะ
เดี๋ยวผมดูสปอตให้นะ
ข้างหน้าตอนนี้ไม่มีใครเดินนะครับ
ไม่มีไม่มีลงลงลง
ก็ไปกลับบ้านที่
ที่เหลือก็ไม่เกี่ยวเราแล้วเราไปอยู่รถ
ไปฮะ วิ่งเลยฮะ จะวิ่งไม่ถึงรถเลยหรือ
เออเขาอยากได้อะไรก็ไม่เกี่ยวเราแล้ว
อ่าคุณอยากได้อะไรก็ไปหยิบมานะ มี
โอ้โห เอ้ยเอากันอย่างนี้เหรอ
ไม่โลภไง
ไม่โลภนะโอเค
ก็
จริงๆมันไม่มีมันก็ไม่ได้ตังค์เยอะ
ถ้าคุณโล
ก่อนไปเรายิงกระจกหน้าร้านกันไหมเอาไหม <chuckles> แค้น
ยิงยิงแล้วก็ให้ alert ใช่ไหมได้นะฮะทำได้
No no เชื่อ come on man
ฮะคุณเข้าไปกันแล้วใช่ไหมฮะสามคนโอเคเรียบ
แล้ว
อ่า
ร้อย เอ่อ เรียบร้อยนะฮะแตกไปหนึ่งแล้ว
we did แล้วเขาบอก we did
โอ้โฮได้ตังค์อย่างเยอะเลยแบบ
กูฝาก กูฝากหอกกูฝากหอกโบราณให้เขาเลยนะเว้ย
100,000
100,000
โอ้ย
แต่พอเล่นกากข้างหน้ามันง่ายอ่ะมันจบไวเลย
ครับใช่
ก็จบไปไงก็ใช่ไงพวกกูก็คิดอยู่ว่ามันควรจะได้อย่างนั้นแหละ
ส่ง skin ไม่ได้ เสียเวลา
หน้ากาก
แค่ประเด็นคือที่ผ่านๆมามันเก็บข้างหน้าแบบ
ได้เหรอ
เออ
เฮ้ย
สวยๆไม่ได้สักทีอ่ะ
ส่ง skin มา
เอ้ย
โย
โอ้
ไอ้เหี้ย Desert
สกา
Mosin นี่เหี้ย skin Mosin
Man at Arm
อ๋อไอ้ skin ของพี่เจผมไม่มี skin นี้ครับแต่มีอีก2 skin
Man at Arms ไอ้เหี้ย